สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเหมียวเมาท์ Podcast Better Me ที่จะพาคุณไปค้นหาเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง กับเหมียวเติมใจคนเดิมครับ วันนี้เหมียวเติมใจมีเรื่องสำคัญมาก ๆ ที่อยากจะชวนทุกคนมาคุยกันครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า เฮ้ย เราก็ขยันนะทำงานหามรุ่งหามค่ำทุ่มเทสุดๆ แต่ทำไมทำไมชีวิตก็ยังไม่ไปถึงไหน ยังวนเวียนอยู่กับคำว่าไม่พออยู่ร่ำไป เหมือนวิ่งอยู่บนลู่วิ่งไฟฟ้า วิ่งเท่าไหร่ก็ยังอยู่ที่เดิม วันนี้เราจะมาเจาะลึกความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความขยันที่เราเข้าใจกันครับ เพราะบางที ขยันแค่ไหน ก็ไม่รวย ถ้าไม่รู้สิ่งนี้ และสิ่งที่ว่านี้ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หรือว่าต้องไปเป็นเศรษฐีพันล้านอะไรเลยครับ แต่มันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่คุณอาจจะมองข้ามไป ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไร ปักหมุดอยู่กับเหมียวเติมใจนะครับ เชื่อไหมครับว่า สังคมเราปลูกฝังเรื่องความขยันมาตั้งแต่เด็กๆ เราถูกสอนว่า ขยันแล้วจะรวย ขยันแล้วจะประสบความสำเร็จ ซึ่งมันก็จริงในระดับหนึ่งครับ แต่เหมียวเติมใจอยากจะบอกว่า มันไม่จริงทั้งหมด เรามักจะเข้าใจว่า ขยันคือการใช้เวลาไปกับการทำงานให้มากที่สุด ทำงานหนัก ทำโอที ทำทุกอย่างที่ได้รับมอบหมาย หรือแม้แต่พยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่ในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ความขยันแบบเดิมๆ อาจจะไม่ใช่กุญแจดอกเดียว ที่จะไขไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนได้อีกต่อไปแล้วครับ แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่ขาดหายไป สิ่งที่เหมียวเติมใจ อยากจะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจใหม่ในวันนี้ก็คือ ความฉลาดในการขยัน หรือ smart effort ครับ มันไม่ใช่แค่การทำงานเยอะ แต่เป็นการทำงานให้ถูกจุด ถูกเวลา และถูกวิธี เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มากที่สุด โดยใช้พลังงานที่คุ้มค่าที่สุด สิ่งที่ หนึ่ง การลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่ใช่เงิน non-monetary assets ความเชื่อผิดๆข้อใหญ่หลวงคือ เรามักจะคิดว่าการลงทุนต้องมีแต่เงินเท่านั้น แต่ความจริงแล้วมีสินทรัพย์ที่ไม่ใช่เงินที่โคตรทรงพลัง และสร้างผลตอบแทนได้มหาศาลครับ และสิ่งเหล่านี้แหละ ที่คนรวยจริง ๆ เขาขยันลงทุนกัน ความรู้ knowledge ไม่ใช่แค่เรียนให้จบ แต่เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ lifelong learning ยกตัวอย่างเช่น หลักการ the five hour rule ของเบนจามิน แฟรงคลิน นักวิทยาศาสตร์ และรัฐบุรุษผู้โด่งดังของอเมริกา เขาจะใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงต่อวัน หรือ ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ทดลอง หรือสะท้อนความคิด เขาเชื่อว่าความรู้นี่แหละ คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดครับ นี่คือสิ่งที่คนขยันทั่วไปมักจะมองข้ามครับ เราเอาเวลาไปทำงานเดิมๆ ซ้ำๆ แต่ไม่ได้เอาเวลาไปพัฒนาตัวเอง อ้างอิงจากหนังสือ Tools of Titans โดยทิมเฟริสหรือบทความเกี่ยวกับ The Five Hour Rule ทักษะ Skills ทักษะเฉพาะทางที่ตลาดต้องการ High Demand Skills ไม่ใช่แค่ทำเป็น แต่ต้องเป็น Master ในทักษะที่สำคัญ พัฒนาทักษะที่สามารถสร้างรายได้แบบคูณได้ เช่น การ coding การตลาดดิจิทัล การสร้างแบรนด์ส่วนตัว การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เครือข่ายความสัมพันธ์ Network การสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ ไม่ใช่แค่รู้จักคนเยอะ แต่คือการสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น กับคนที่สามารถสนับสนุนซึ่งกันและกันได้ หรือ Win-Win Relationship คนรวยเขารู้จักสร้าง Ecosystem ที่ส่งเสริมกัน ไม่ได้พยายามทำทุกอย่างคนเดียว คุณจะสังเกตเห็นว่า คนขยันแบบเดิมๆ จะทุ่มเทแรงกายไปกับการทำงาน แต่คนที่จะรวยได้จริง เขาจะขยันลงทุนใน สาม สิ่งนี้ครับ สิ่งที่ สอง การทำงานแบบ multiplicative ไม่ใช่แค่ additive ข้อนี้สำคัญมากครับ คนส่วนใหญ่ทำงานแบบ additive คือทำหนึ่งได้หนึ่งทำสองได้สองเช่นทำ โอ ที เพิ่ม สอง ชั่วโมง ก็ได้เงินเพิ่ม สอง ชั่วโมง แต่คนที่จะรวยได้ เขาจะทำงานแบบ multiplicative หรือแบบทวีคูณครับ แล้วมันคืออะไร การสร้างระบบ building system แทนที่จะใช้แรงของเราคนเดียวตลอดไป ให้สร้างระบบที่สามารถทำงานแทนเราได้ ไม่ว่าจะเป็นระบบการตลาดอัตโนมัติ ระบบการบริหารจัดการลูกค้า หรือการสร้างทีมงานที่มีประสิทธิภาพ การสร้างสินทรัพย์ดิจิทัล creating digital assets เช่นการสร้างคอร์สออนไลน์ อีบุ๊ก ช่อง YouTube ที่มีคอนเทนต์ Evergreen หรือบล็อกที่สามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ได้ตลอดเวลา แม้เราจะหลับอยู่ก็ตามครับ มันคือการทำงานครั้งเดียว แต่สร้างผลตอบแทนได้ไม่จำกัด การใช้ประโยชน์จากเครื่องมือและเทคโนโลยี leveraging tools and technology ใช้ เอ ไอ โปรแกรมต่างๆ เข้ามาช่วยลดเวลาลดภาระงานซ้ำซ้อน ลองคิดดูว่างานอะไรที่คุณทำซ้ำๆบ่อยๆ ลองหาเครื่องมือมาช่วยให้มันง่ายขึ้น รวดเร็วขึ้น นี่คือหัวใจสำคัญของการทำงานแบบทวีคูณครับ คนที่ขยันแต่ไม่รวย อาจจะกำลังติดกับดักการใช้เวลาแลกเงินอยู่ครับ สิ่งที่ สาม การรู้ว่าอะไรไม่ควรทำ knowing what not to do หลายคนเชื่อว่ายิ่งทำเยอะยิ่งดี ยิ่งยุ่ง ยิ่งรู้สึกมีคุณค่า แต่เหมียวเติมใจอยากจะบอกว่า บางครั้งการไม่ทำหรือการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จครับ การจัดลำดับความสำคัญ prioritization และการปฏิเสธ saying no คุณรู้จักกฎ Pareto Principle หรือกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ไหมครับ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของผลลัพธ์มาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของการกระทำ นั่นหมายความว่ามี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของกิจกรรมที่คุณทำทุกวัน อาจจะไม่ได้สร้างผลลัพธ์อะไรเลย เราต้องกล้าที่จะตัดสิ่งที่ไม่สำคัญ ไม่สร้างมูลค่าออกไปครับ ลองทำ list ดูครับว่า อะไรคือสิ่งที่กินเวลา แต่ไม่สร้างผลลัพธ์ในชีวิตคุณ โซเชียลมีเดียที่ไม่สร้างสรรค์ การประชุมที่ไร้ประโยชน์ งานที่มอบหมายคนอื่นได้ การกล้าปฏิเสธ เป็นศิลปะที่คนประสบความสำเร็จมักจะมีครับ การจัดการพลังงาน Energy Management ไม่ใช่แค่การจัดการเวลาคือ Time Management เรามักจะเน้นเรื่องเวลา แต่ลืมเรื่องพลังงานของตัวเอง คนที่ขยันอย่างฉลาด จะรู้ว่าช่วงเวลาไหนตัวเองมีพลังงานสูงสุด และจะเอาช่วงเวลานั้นไปทำงานที่สำคัญที่สุด แทนที่จะใช้พลังงานไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือทำงานที่ไร้ประสิทธิภาพในเวลาที่พลังงานตกต่ำ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนขึ้นครับ เหมียวเติมใจมีเรื่องเล่าของคุณลุงสมชายมาฝากครับ คุณลุงสมชายเป็นเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ ที่ตลาด แกเปิดร้านทุกวันตั้งแต่เช้ายันค่ำ ชงกาแฟเอง ล้างแก้วเอง จัดร้านเอง คือขยันมากๆครับ ลูกค้าชมว่ากาแฟอร่อย แต่แกก็บ่นเสมอว่า เหนื่อยจัง ไม่ค่อยมีกำไรเลย เพราะแกต้องเฝ้าร้านตลอด ไม่มีเวลาไปไหนเลย วันหนึ่งหลานชายที่เรียนจบด้านการตลาดดิจิทัลมาเยี่ยม เลยเสนอไอเดียให้คุณลุงสมชายขยันให้ถูกที่ หลานบอกว่า ลุงครับ แทนที่จะชงเองทุกแก้ว ลุงลองทำกาแฟสกัดเย็นใส่ขวดโหลขายออนไลน์ไหมครับ ลูกค้าสั่งได้เลย ส่งผ่าน Delivery อันนี้คือ Multiplicative Effort และ Digital Asset จากนั้นแล้วเรามาทำระบบสมาชิก ลูกค้าประจำจะได้ส่วนลดพิเศษ และให้เพื่อนมาแนะนำเพื่อนลุง Coffee ได้โบนัส อันนี้คือ Building System และ Network และสุดท้าย ถ้าลุงเหนื่อยมาก อยากพักหรือมีงานอื่น ลูกจ้างที่เราฝึกไว้ก็ชงได้ หรือใช้เครื่องชงอัตโนมัติรุ่นใหม่ ช่วยลดแรงลุงได้เยอะเลยครับ อันนี้คือ leveraging technology และ knowing what not to do คือไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเอง ตอนแรกลุงสมชัยก็ไม่เชื่อครับ แกบอกจะไปรวยได้ไง ถ้าไม่ลงมือลงแรงเอง แต่หลานก็คะยั้นคะยอให้ลอง สุดท้ายลุงก็ยอมครับทุกคน ผ่านไป หก เดือนครับ จากร้านกาแฟเล็กๆ ที่ลุงต้องเฝ้าคนเดียว ตอนนี้ลุงสมชายมีรายได้จากยอดสั่งซื้อกาแฟสกัดเย็นออนไลน์ มากกว่ารายได้ที่ร้านปกติซะอีกครับ แกมีเวลาไปพักผ่อนกับครอบครัว มีเวลาไปเรียนทำขนมเพิ่ม และที่สำคัญ แกไม่เหนื่อยเท่าเมื่อก่อนแล้วครับ แกยังเปิดร้านที่ตลาดนะ แต่ตอนนี้แกมีเวลาบริหาร มีเวลาคิดสิ่งใหม่ๆ ที่จะมาพัฒนาธุรกิจเพิ่มขึ้นแล้วครับ นี่แหละครับ คือพลังของความฉลาดในการขยัน มันไม่ใช่แค่ลงมือทำ แต่เป็นการลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้อง และสร้างการเติบโตแบบทวีคูณครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน หวังว่าเรื่องของคุณลุงสมชายจะทำให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับว่า ความขยันไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียว วันนี้เหมียวเติมใจอยากให้ทุกคนกลับไปลองสำรวจตัวเองดูครับว่า คุณกำลังลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่ใช่เงิน อย่างสม่ำเสมอแล้วหรือยัง ความรู้ ทักษะ เครือข่าย คุณกำลังทำงานแบบ multiplicative หรือ additive อยู่ครับ อะไรคือสิ่งที่คุณสามารถสร้างระบบหรือสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลได้บ้าง คุณรู้ไหมว่า อะไรที่คุณไม่ควรทำ กล้าที่จะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปบ้างไหมครับ จำไว้นะครับ ความสำเร็จไม่ได้มาจากการทำทุกอย่าง แต่มาจากการทำสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณเริ่มปรับมุมมอง และเริ่มขยันอย่างฉลาด ไม่ใช่แค่ขยันอย่างหนัก รับรองเลยว่าประตูสู่ความมั่งคั่งและอิสรภาพที่คุณใฝ่ฝัน จะอยู่ไม่ไกลเอื้อมแน่นอนครับ สุดท้ายนี้เหมียวเติมใจขอฝากคำคมที่สร้างแรงบันดาลใจไว้ให้ทุกคนนะครับ The difference between working hard and working smart is the leverage. ความแตกต่างระหว่าง
การทำงานหนักกับการทำงานอย่างฉลาด คือการสร้างพลังทวีคูณ และสิ่งพิเศษที่ว่านี้ก็คือ ความฉลาดในการขยันที่เราคุยกันวันนี้แหละครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด subscribe ช่องเหมียวเมาท์ Podcast Better Me ของเหมียวเติมใจไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเป็น Better Me ในทุกๆวัน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้เหมียวเติมใจขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ